หากโลกนี้มีเพียงแค่กลางคืน ฉันจะยืนแอบแสงดวงดาว ไม่ให้ใครเห็นดวงตาที่ปวดร้าว เห็นน้ำตา ที่มันไม่หยุดไหล แก้มเธอเกือบไม่ได้เป็นเดอะสตาร์แล้วนะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Singto Go Round วันนี้สิงห์อยู่ที่ Central Outlet ที่กาดสวนแก้วค่ะ คุณผู้ชมคะที่เซ็นทรัลกาดสวนแก้วนี้เนี่ยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะเป็น Central Department Store เฉยๆ แต่ว่าสาขากาดสวนแก้วนะคะ แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาได้เปลี่ยนนะคะจาก Central Department Store มาเป็น Central Outlet นะคะ ด้านในของ Central Outlet นะคะก็จะมีสินค้ามากมายหลายสิ่งให้เลือกสรรค่ะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า blah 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 เหมือนเดิมเลยค่ะ เพียงแต่ว่าจะเป็นสินค้าที่เป็น season ก่อนๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยทาง Central เขาก็เลยจัดมาเป็น Central Outlet นะคะก็คือสินค้าที่ลดราคามากสูงสุดถึง 90%ค่ะคุณผู้ชม นอกจากนี้แล้วนะคะ สิ่งนี้ยังมีความทรงจำที่ดีๆ มากมายนะคะ เกี่ยวกับกาดสวนแก้วแห่งนี้นะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเปิดมาถึง 27 ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยเรายังเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นเนี่ยเราก็มาเดินที่นี่บ่อยๆนะคะ แล้วก็ทำงานที่แรกก็ที่นี่ด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวสิงห์นะคะจะพาทุกคนไปย้อนความทรงจำด้วยกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะสิงห์ก็เข้ามาอยู่ข้างในห้างเซ็นทรัลกาดสวนแก้วนะคะ Central Outlet นะคะ เดี๋ยวที่แรกที่เราจะพาไปชมนะคะ ก็คือส่วนข้างใน Department Store นะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างไปกันเลยค่ะ ด้านในนะคะคุณผู้ชมก็จะมีแบบแบรนด์ต่างๆ ที่เราคุ้นเคยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Giordano เอย Espada หรือว่ารองเท้า Flip Flop หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะเล็งเห็นแล้วค่ะว่ามีอะไรที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือ Mark and Spencer ค่ะ ดูกันเลยค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ สิงห์ก็มาอยู่ข้างใน Mark and Spencer นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามีอะไรเก๋ๆบ้างนะคะ นี่นะคะสิ่งแรกที่เราเห็นเลยนะคะ ก็จะมีอุ๊ย เสื้อโค้ทอะไรแบบนี้ อุ๊ยนี่สวยนะฮะ เสื้อโค้ทค่ะคุณผู้ชม เท่าไหร่เอ่ยสิ นี่นะคะจากราคา 4,990 เหลือเพียง 1,799 บาทค่ะ สวยนะแต่ว่าช่วงนี้ก็เดินทางไปต่างประเทศไม่ได้ไงก็ข้ามไปก่อนนะคะ แล้วก็มีนี่เสื้อเชิ้ตก็มีนะคะใครจะแบบหาเสื้อเชิ้ตไปทำงาน นี่อดีตตัวละ 1,290 เหลือ 499 เท่านั้นค่ะ นี่ผ้าดีอยู่นะเธอ ว่าไป รองเท้านะคะ นี่ก็เช่นกัน ท่านไหนนะคะที่ตามหากกน.อยู่นะคะ ราคาเดิมคือ 1,290 เหลือเพียง 499 บาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม F กันเข้ามาได้เลยนะคะ โอนเงินมาแต่ดิฉันจะไม่โอนกลับนะคะ เดี๋ยวแอบแวะไปดูเผื่อคุณผู้หญิงกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะชชน.ชุดชั้นในนะคะเสื้อในนะคะนี่ ราคาเดิมนะคะอยู่ที่ 1,990 บาทค่ะตอนนี้เหลือเพียง 299 บาทเท่านั้นค่ะ เธอเสื้อใน Marks and Spencer เนี่ยก็แบบ ได้ข่าวว่าเป็นแบบชุดชั้นในที่ดีเยี่ยมแห่งหนึ่งเลยนะ มีมากมายหลายแบบให้เลือกนะคะคุณผู้ชม ดูซิมีอะไรบ้าง เฮ้ยอันนี้สวยชุดเดรสเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงจะซื้อใส่เลยยะ ดูสิ มันมิบมับมากเลยค่ะทุกคน เท่าไหร่วะเนี่ย อ๋อ ไหนอะราคา อุ้ยอดีต 4,990 เหลือเพียง 1,490 ค่ะทุกคน ว้าว คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็เดินข้างในเซ็นทรัลกันมาพอสมควรแล้วนะคะเดี๋ยวออกไปเดินข้างนอกกันบ้างนะคะ
A few moments later.
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะสิงห์ก็เข้ามานั่งอยู่ในบริเวณโรงแรมปางสวนแก้วนะคะลืมบอกไปว่าห้างkad suan kaew เนี่ยนอกจากจะเป็นห้างแล้วนะคะก็ยังมีโรงแรมที่อยู่ติดกันด้วยชื่อว่าโรงแรม lotus pang suan kaew นะคะที่เราเกริ่นไว้ตอนต้นรายการใช่เปล่าว่าแบบเรามีความทรงจำมากมายเกี่ยวกับที่นี่นะคะทำงานที่แรกก็คือชั้น 5 เนี่ยเขาจะเป็นโรงละครนะคะชื่อกาดเธียเตอร์นะคะซึ่งตอนนั้นได้ชื่อว่าเป็นแบบโรงละครที่ใหญ่แล้วก็อลังการที่สุดค่ะของ South Asia Pacific ใช่ ฉันเคยแสดงที่นี่มาก่อนค่ะ แล้วก็อีกความทรงจำหนึ่งก็คือ ตอนนี้สิงห์นั่งอยู่ตรงหน้าบริเวณห้องประชุมค่ะเขาจะมีห้องประชุมเล็กๆนะคะ ที่โรงแรมเนาะชื่อว่าห้องห้วยน้ำขาวค่ะ เมื่อก่อนนะเราเคยมาประกวด The Star ที่นี่ทุกคน ใช่จำไม่ได้ว่าปีอะไรอ่ะด้วยความที่เราแบบไปคาราโอเกะกับเพื่อนใช่ไหมแล้วเพื่อนก็แบบ เธอฉันว่าเธอแบบดูมีแววที่สุดเลยนะ เธอไปสมัครสิเราก็ก็ได้ก็ได้นี่คือแบบจัดเต็มมากเลยนะคะ ทั้งแบบไปถ่ายรูปสมัครต้องไปถ่ายสมัยนั้นต้องมีแบบไปถ่ายรูปที่ร้านเนาะมีแบบโพสท่านั้นนี้อะไรเงี้ยหนึ่งดอกละ ดอกที่สองคือไปยืมเสื้อผ้าของพี่มาค่ะ พี่ที่แบบรู้จักกันเนาะเป็นเสื้อแบบแจ็คเก็ต Dior ค่ะแบบมีลายปริ้น Dior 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 แบบดูล้ำมากดูล้ำมากที่สุดในกองประกวดวันนั้น ขอบอกของภาคเหนือเนาะพอมาถึงปุ๊บ ตอนแรกเราก็ไม่ได้อะไรนะ เราไม่ได้อะไรเลยไม่ได้คิดว่าจะแบบฉันต้องได้หรืออะไรเงี้ยก็มาก็มาลองมาดูอะไรเงี้ยคนมาสมัครมากมายค่ะคุณผู้ชม แล้วทีเนี้ยมันก็ไม่ใช่มีแต่เชียงใหม่ใช่ปะมีทั้งแบบคนที่มาจากเชียงรายแม่ฮ่องสอนลำปางอะไรเงี้ยเขาก็มาเข้าคิวต่อกันแบบประมาณน่าจะร่วมเท่าไหร่500-600คนมั้งวันนั้นนะทีนี้เราก็เข้าคิวใช่ปะก็มีแบบคนข้างๆไงที่เขามาจากต่างจังหวัดเขาก็แบบด้วยความที่เห็นการแต่งตัวของเราดูแบบเวอร์วังที่สุดอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบนั่งเฉยๆแบบฉันมีความมั่นใจฉันแบบดูโดดขึ้นมามากที่สุดในกลุ่มอะไรเงี้ยก็มีคนมาแบบเธอเธอถ้าเธอดังแล้วเธออย่าลืมเรานะนี่ว่า <laughs> แล้วก็แบบมีคนนึงแบบเธอเธอช่วยเซ็นแบบสมุดให้เราหน่อยสิถ้าเธอดังเราจะได้เป็นคนแรกที่แบบเธอเซ็นให้อย่างนี้ว่าคุณผู้ชมฉันก็แบบตายแล้วนี่ฉันดูแบบมี potential ที่จะเป็น The Star มากเลยนะอะไรเงี้ยก็เลยเข้าไปทีนี้ก่อนที่จะเข้าไปใช่ไหมคะก็จะมีห้อง audition เนาะตอนนั้น audition ตอนแรกยังไม่เป็นแบบพี่มาพี่โจอะไรเงี้ยตอนนั้นต้องเป็นกรรมการคนอื่นก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็นั่งก็มีคนที่นั่งข้างเรานางก็แบบตัวสั่นงันงกเงี้ยค่ะแบบโอ๊ยตื่นเต้นเราก็แบบมีประสบการณ์ไงแล้วก็น้องไม่ต้องตื่นเต้นหรอกค่ะน้องแบบทำใจให้สบายทำเหมือนที่เราซ้อมมาแบบอุ้ยแนะนำเขาดีมากอย่างนี้แล้วพอถึงคิวตัวเองปุ๊บดิฉันก็เข้าไปละกรรมการก็ถามว่าวันนี้จะร้องเพลงอะไรเราก็แบบเตรียมมาแล้วเนาะเราก็แบบฉันจะต้องไม่เหมือนใครตอนแรกเราจะแบบเอ๊ะเอาเป็นมาริวันหรือเจนนิเฟอร์คิมดีอะไรเงี้ยแบบโชว์พลังเสียงแต่เอ๊ะไม่เอาสิมันจะดูเป็นการแบบโชว์พลังเสียงมากเกินไปแล้วเอาแบบเพลงของคุณตู่นันทิดาละกันแบบดูไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายอะไรเงี้ยเราเลือกเพลงบ่งบอกค่ะแบบคอยทุกวันอะไรเงี้ยแต่เราจะต้องร้องไม่เหมือนพี่ตู่ค่ะเราต้องมีเป็นสไตล์ของตัวเองเราก็เลยบอกว่าฉันจะร้องเพลงของตู่นันทิดาโดยเป็นเวอร์ชันของดาเอนโดฟินเดี๋ยวเราจะร้องให้ฟังนะคะหากโลกนี้มีเพียงแค่กลางคืนฉันจะยืนแอบแสงดวงดาวไม่ให้ใครเห็นดวงตาที่ปวดร้าวเห็นน้ำตาที่มันไม่หยุดไหล
แก้มเธอเกือบไม่ได้เป็น the star แล้วนะ <laughs> อ่ะหลังจากที่เราร้องให้กรรมการฟังใช่ไหมคะเขาก็จะแบบปกติใช่ไหมถ้าร้องแล้วแบบโอ๊ยร้องเสลอเสลออย่างเงี้ยก็แบบให้ร้องแบบวรรคเดียวแล้วก็จบไปเลยอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยเขาให้เราร้องให้ฟังทั้งเพลงค่ะเราก็แบบเฮ้ยตายแล้วฉันแบบ ดูดีดูกรรมการสนใจอะไรเงี้ยดูมี potential อะไรเงี้ยค่ะทีนี้มันก็จะมีในใบสมัครใช่ไหมช่องว่าแบบ ชื่ออะไรมีความฝันยังไงแล้วก็ ความสามารถพิเศษเราก็อีกเหมือนเดิมค่ะก็คือด้วยความที่แบบฉันจะต้องมีความสามารถพิเศษที่ไม่เหมือนใครเลยกรรมการจะได้สนใจฉัน ฉันก็เลยเขียนไปว่าดิฉันสามารถทำเสียงรถหวอพยาบาลได้ด้วยเสียงเปล่าๆค่ะ กรรมการก็แบบไหนทำให้ดูสิจ๊ะคือเราอ่ะก็เขียนไปเล่นๆไงไม่ได้แบบคิดว่าเขาจะสนใจจริงจังเนาะแต่ก็อ่ะในเมื่อเธอขอมาฉันก็ทำให้ค่ะ นี่คือการแสดงเสียงรถหวอพยาบาลโดยใช้ปากเปล่านะคะ เราก็แบบร้องไปโดยใช้แบบ inner และสมาธิของเราว่าฉันคือรถพยาบาลอย่างเงี้ยพอมองกลับมาอีกทีที่โต๊ะกรรมการใช่ไหมกรรมการก็แบบอ้าวหายไปไหนแล้วทุกคนคือแบบ ก้มหน้าลงไปอย่างงี้ค่ะแล้วก็ตัวสั่นแบบหัวเราะอย่างเงี้ยว่าแล้วไม่จบค่ะพอออกมาข้างนอกก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่มาแบบย้ำเตือนว่าฉันคือ potential the star ค่ะก็คือคุณแฟรงค์ซึ่งเป็นพิธีกรเนาะตอนนั้นภาคสนามนางก็แบบมาค่ะมาแบบปกติเขาจะสัมภาษณ์แต่คนที่น่าสนใจใช่ป่ะพอเราออกมาจากห้องปุ๊บคุณแฟรงค์ก็มารออยู่ค่ะคุณผู้ชมคุณ Singto ใช่ไหมครับตืดตืดตืดสัมภาษณ์อ๋อทำงานงั้นงี้อะไรเงี้ยทำงานโรงแรมมาสมัครคิดยังไงถึงมาสมัครอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เราร้องเพลงให้ทุกคนที่นั่งรอแบบ audition อยู่อย่างเงี้ยว่าอีกรอบหนึ่งด้วยเพลงบ่งบอกเวอร์ชันดาไอโดฟินเมื่อกี้เราเลยแบบ เฮ้ยฉันดูแบบโดดเด่นมากเลยนะอะไรเงี้ยหลังจากนั้นนะคะก็อันเนี้ยเขาถ่ายก่อนที่จะแบบออกอากาศใช่ไหมแล้วก็กะแล้วแบบเอาวะอย่างน้อยฉันก็ต้องได้ออกช่วงที่ฉันทำเสียงหวอรถพยาบาลอะไรเงี้ยไม่มีค่ะ เราก็แบบพยายามดูไม่มีแต่ก็มีเพื่อนมาบอกนะว่าแบบสิ่งเธอได้ออก The Star นะแต่ออกช่วงที่มันเป็นแบบที่เขาเป็น teaser โฆษณา The Star ค้นฟ้าคว้าดาวแล้วก็มีรูปแบบวุบวุบวุบเนี่ยก็มีรูปเราทันได้ดูอยู่มีช็อตหนึ่งวุบตอนที่เราร้องอยู่แบบอ้าวอะไรเงี้ยก็คือแบบฉันได้ออกทีวีแล้วนะทุกคน
เอาละค่ะคุณผู้ชมก็จบกันไปแล้วนะคะกับ mini review นะคะ Central Outlet ปางสวนแก้วนะคะขอแนะนำนะคะถ้าสมมุติว่าใครที่แบบอยากมา shopping แบบไม่ต้องใช้งบเยอะนะคะก็เรียนเชิญที่ Outlet นี้ได้เลยค่ะยังไงวันนี้นะคะ Singto Go Round ก็ต้องขอลาไปก่อนถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย